มันมีการตั้งข้อสังเกตไง
เออ
ที่ผมเช็คข่าวมาบอกว่าพลเอกณัฐพลจริงๆมีข่าวมาตั้งแต่ในรัฐบาลคุณเศรษฐาพยายาม
อืม
ออกมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แต่มันติดประเด็นเรื่อง บางประเด็นที่ไม่สามารถให้มาร่วมรัฐบาลได้
อืม ครับ อืม
นะฮะ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยเที่ยวนี้ โผล่มา ซึ่ง
อืม
จริงๆในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย โควต้ามันมีอยู่จริงๆเนี่ยนะกระทรวงเนี่ยจริงๆตอนแรกมันไม่มี
ครับ
มันมีรัฐมนตรีช่วยคลังถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
แล้ว
ครับ
บิ๊กเล็กเข้ามาอยู่มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ย บางกระแสบอกว่า
อืม
เป็นโควต้าพรรคเพื่อไทยมอบให้
อืมครับ
แต่เท่าที่สดับรับฟังมาบอกว่า กระบวนการที่เปลี่ยนลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะ
อ่า
มาจากเรื่องของกลุ่มทุน
อ๋อครับ
กลุ่มทุนมีบทบาทสำคัญมาก
อืม
ก็เลยเนี่ย บิ๊กเล็กได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหม
ครับ
แล้วขณะเดียวกันมันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า รัฐมนตรีช่วยคนเนี้ยที่มาอยู่ในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากกว่ารัฐมนตรีว่าการ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันทุกคนเฝ้ารอคือเรื่องโผทหาร
อืม อืมครับ
ตรงนี้นะฮะว่า
ใช่ใช่
บางคนบอกว่าจะมีการรื้อเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
อืมฮึ
ก็ต้องจับตาดูฮะอันนี้คือภาระ
อืม
อันนี้ที่มันเกิดในกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการจะซื้ออาวุธเนี่ย ก็มีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ต้อง <laughs> เป็นโจทย์การบ้านข้อใหญ่ที่ผมว่าสังคมก็จับตาดูอยู่นะฮะ แต่โดยภาพรวมเนี่ย
อืม
ถามว่าวันนี้ครม.ชุดนี้มันว้าวไหม
ครับ
ผมเฉยๆนะฮะบอกตรง
อืม
ผม
มันไม่ว้าวแล้วมันว้าไหมว้า
มันก็
กูว่าแล้ว
มันโอ
คือทุกคนที่มาเนี่ยนะฮะ
้
เออ
บางคนเนี่ย ประสบการณ์ ผมว่าน้อยมากเลยนะ
อืม
บางคนผมก็ไม่ค่อยเชื่อว่าเรื่องของการบริหารวันนี้มันเหมือนกับเอามาลองอ่ะเพียงแต่ว่า backup ทางการเมืองคนพวกนี้ที่มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเงาอย่างที่เขาเรียก ว่า มีพ่อลูกบ้างอะไรต่อมีอะไรที่มาคอย อยู่เบื้องหลังให้
อืม
แต่ว่าโดยตัวของรัฐมนตรีเองผม
ครับ
ถ้าพูดถึงความเชื่อมั่นผมว่าถามคนไทยหลายคนก็
อืม
อาจจะบอกว่าไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นเท่าที่ควร
ครับ